ครับสวัสดีครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ครับ นี่ครับ ตื่นเสามาก็ยังบ่ทันได้ไปไส <laughs> โอ้ยฝนก็บ่ตกอากาศแจ่มใสครับ ก็เลยได้ สอน ไข่หวานเฮ็ดการบ้านแล้วก็ ออกมา สอนเฮ็ดแนวกินครับไข่หวาน มาย่างหมู ครับก็ถ่ายเบิ่งครับ
ภาพสมมุติ
ครับ
ย่อบาท
ไป
เอาไม้ใส่
ใส่นอ
เอาไม้ใส่เอาทานใส่
โอ้ ลาดังไฟสิเฮ็ดหยังนอนี่เฮ็ดแนวกินบ่ เฮ็ดแนวกิน โอ้สิเฮ็ดหยังนอ
เงาติ
เฮ็ดหยังนอแนวกินเอาเว้าเบิ่ง
หมู
หมู สิย่างหมูบ่ลูก
หมูลูกว่าแห้ง
จับ
ย่างเนื้อหมู โอ้คือสิเฮ็ดเป็นบ่เคยเฮ็ดติ เคยเฮ็ดอยู่โอ้เอาถ่านใส่เบิ่ง โอ้โอ้เอาถ่านใส่ เอาใส่ โอ้ยมือดำมือดำ เอ้ยไข่หวานสิเฮ็ดแนวกินครับไข่หวานสิเฮ็ดแนวกินแล้ว
ดูแลมัน
ซอยเหลือตัวเอง ต้องหัดซอยเหลือตัวเองแต่น้อยครับ
ยัง
เอาถ่านใส่อีก ถ่านใส่อีก
แกงนี้มันมา
เอาถ่านใส่อีก นี่ครับ ไข่หวานไข่หวาน <laughs>
ใส่ดังไฟแล้วบ่
ตั้งไป
เอาเด็กย่างลงมา
เออ
อีนางสิเฮ็ดหยังก่อ อีนางสิเฮ็ดหยัง ไข่หวาน ไข่หวานเฮ็ดหยัง เอ๊ะ ไข่หวานหมูเก่าไข่หวานเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหมู
ย่างหมูบ่
ย่างหมู
ย่างหมู
ย่างหมูให้ไผกิน
ให้ป้ายากินกันไหมจ๊ะ
โอ้ เก่งแท้สิย่าง
<laughs> เก่งแห้งเว้ยลูกกูเก่งแห้งเว้ย
พ่อจ๋ากับแม่จ๋าบ่ อ้าวเอาหมูใส่เด็ดปิ้งเบิ้งบาด
เอาได้กะมืออย่าไป
เอาหยิบเลยหยิบเลยหยิบใส่เบิ้ง อ้าวเอาตอนนี้ใหญ่ใส่เด็ดปิ้ง
ไข่หวานกำลังเห็นแนวกินครับนี่ไข่หวาน
อ้าวใส่เด็ดย่าง
<laughs> เอ้ย
เอาพอแล้วบัดเอา ขีบกราบบาดเอาเล็กขีบกราบพอแล้วพอแล้ว
เอาแกหนีว่า
นี่ครับ
เออแค่นั้นละแค่นั้นก็อิ่ม
นี่ครับไก่หวาน เผาเลยบ่ลูกเผาเลยบ่
เอาหมูเผาใส่ บ่ใหม่บ่
ให้มันขึ้นทานก่อนลูกให้มันขึ้นทานก่อน อย่าเพิ่งละอย่าเพิ่งให้มันขึ้นทานก่อนลูกละให้มันเป็นทานก่อนมันยัง อัน ทานม้วนติดยังเพิ่นดังลูกอยู่ เดี๋ยว เอาทานใส่ทานใส่นี่
พอหามือ
นั่นละ นี่แหละครับ ไก่หวานกำลัง ดังไฟ หัดในเฮ็ด ปิ้งครับกันตอนแรกก็ปิ้งซะก่อนแนวง่ายๆครับแนวง่ายๆ <laughs> แล้วก็ทอดไข่ทอดหยังนะครับหัดในเฮ็ดเบิ่ง ครับผม มือดำจังอันนี้
ยัง
เดี๋ยวพญาเต่า
เต่าไม่กี่กาเต่า
นี่แล้วครับ <laughs> ยังเลี้ยงไว้อยู่ครับ โอ้ย
เบาๆได้นี่
บอกมาพันไปออกเลขเล่าครับซื้อเลขไทยไปออกเลขเล่า ผู้ เพิ่นถือกะไทยอยู่ผู้เพิ่นซื้อก็มีอยู่ เพิ่นหูจักซื้อเนาะคือผมก็ พอจักซื้อแล้วเลขเล่าห้าน้อยหยังแหน่ต่างๆนี่มาออกเลขเล่าครับ72ครับ ผู้ถือก็หลายคนอยู่ว่าซั่นทักมา โอ้เลขเต่านำโชคไปออกเลขเล่าเพิ่นว่าโอ้ย <laughs> ผมก็บ่ฮู้ครับ เลขเล่าออกไปแล้วเพิ่นว่าเลี้ยงไว้ซะก่อนเด้อว่าซั่น เลี้ยงไว้อีกซะก่อนเดี๋ยวก็นี่ล่ะครับ ตอนแรกก็ว่าสิ หลังจากนี่ละก็สิเอาไปปล่อยวัดว่า ก็เลยสิเอาไว้นี่ละซะก่อนเลี้ยงเพิ่นไว้อีกซะก่อน นี่ครับ กินผักบุ้ง เนี่ยครับ
เลี้ยงบ่ พอนั่งล่าง
หืม
พอนั่งล่างค่ะ
อืม
ไอ้หวานเฮ็ดหยัง
นี่ครับไข่หวานกำลัง เฮ็ดแนวกินครับนี่ไข่หวาน
ไอ้หวานเฮ็ดหยัง
เอ้ยอุ้ยลูกเก่งเว้ย
อยากหมูพอแน่ไข่หวานอยากหมู
ย่างหมูบ่ลูก
ให้พ่อจ๋ากิน
ให้ไผกิน
ให้ไว้จ๋ากินให้ข้าแม่จ๋า กับเตยกับอ่าน
กับไผเนี่ย
กับแม่เปิด
เออ
กับไอ้เป่า
เออ
ปาตา
เออ
ดังไป
ไปเบิ่งติล่ะไปเบิ่ง ไข่หวานเป่าครับ เป่าย่างหมูครับ นี่แหละครับ หัดในเฮ็ด หัดในเฮ็ดแต่หน่อยลองเบิ่ง เฮ็ดการบ้านแล้วก็ ต้องหัดไหนมาเฮ็ดแนวกินครับ หัดให้เฮ็ดการบ้าน
อันหนามาหาพอดิที่ล่ะ
นั่นล่ะเอ้ย
แอบไปก่อนนี่
<laughs> เออ มันพ่อตำมาสิย่างให้พ่อตำกินบ่
จ้า
ย่างอยู่ กับแม่หยังก็แม่หยังก็แม่อีหล่ะ ฮะ
แม่แจง
แม่แจง แม่แจงเฮ็ดงานอยู่ไส
งานอยู่หมองกรุงเทพ
อยู่ไสก็
ทำงานอยู่ต่างกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ โอ้ ทำงานอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
กับป้าแต่ดิ
ป้าแต่อยู่หมองกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพคือกัน ก็สิมีไผแหน่
มีพ่อวัด
พ่อวัดมีลุงหยังอีก เออลุงหยังอีกไหม ลุงโต่งลุงโต่ง
ไป
ฮะ
แม่ไป
อืม
แม่ยังจำแม่บ่ได้
ใส่
แม่เปียบ่ แม่แม่แม่ตู้เล่นแม่ตู้ไป แม่ลุงโต่ง
อ๋อชื่อ เฟสชื่อเฟสชื่อเฟส
ป่าเป้ป่า
ป้าเฟสป้าเฟส จำชื่อบ่ทันได้ <laughs> อืม เอาเบิ่งเบิ่งมันใหม่แล้วบ่ลูกเบิ่งเบิ่ง
ไม่แล้ว
ไป โอ้บ่ทันใหม่บ่ทันใหม่บ่ทันใหม่ ให้หาเฮ็ดเนาะครับน้อยหาเฮ็ด อืม <laughs> เอ้ยจ้าจ้าจ้า โอ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ยไข่หวานเออหวัดดีจ้าเออ
ป้ามือดำ
เออ เก่งครับเก่งหุ่นอยู่ทั้งปุ่นยังเห็นลูก เออ
ที่มันมีเห็ดมา
นี่ก็ลูกกูอยู่ทั้งปุ่นนะพอถ่ายไอ้ลูกอยู่ทั้งปุ่น
1 2 3 4 5 6 7
ฮะ
4 9 6 ลูกเฮ็ดเป็นลูกให้ลูกอยากบุญลูกลูกโอ้ย
เบิ่งหมูเด้อหมูแม่สิใหม่เด้อ
ไปเบิ่งมาเบิ่ง
ไม่ละบ่
เบิ่งหมูแม่เด้อหมูแม่สิใหม่
ครับเก่งครับ ไข่หวานครับ โอ้เฮ็ดอาหารครับให้ไข่หวานเฮ็ดอาหาร หลังจากเหตุการณ์บ้านแล้วครับ <laughs> เอ้ย มื้อนี้ยังบ่ทันออกไปเฮ็ดงานอยู่ผมก็ดี จะว่าเล่นกับหลานอยู่เล่นกับหลานอยู่บ้านบ่ทันได้ออกไป
ทำไมบอกออกไป
พุ่นละสวยจังหน่อยพุ่นละ
เฮ็ดหยังหรือว่ามีบ่ไปเคยคลิปลูก
เอ่อ เออ
เข้าแต่
บางที่ก็ ถ้าพญกิสิชวนไปไสหาปลาหรือหาปูหาปลาก็บ่จักครับ นี่ล่ะก็ท่าเพิ่นอยู่
เฮ็ดหยังบ่คือไปลูกบ่มีบ่จ๋า
เออก็พอไปเฮ็ดงานลูก
ลูกบ่มีมอง ถ้าลูกว่ามีบ่ลูกก็ให้ไปกรุงเทพเป็นบ่บ่เห็นลูก
บ่แหล้ว
เด้อ
หา
ลูกก็คือลูกไปอยู่กับบ่ตาม
ลูกสิอยู่กับพ่อตั้ม
ทานอยู่แล้ว นั่งนั่งปีกหมูแน่ไหมล่ะบ่โอ้ตกได้ตกได้
นี่ครับ ไข่หวานซื้อเขาโรงเรียนซื้อจังไหนเนาะ
ชื่อเด็กหญิงนะคะป้าจม
หันหา
หันหน้ามาหันหน้ามาใกล้ๆอ๋อใกล้ๆใกล้
ชื่อเด็กหญิงนะคะป้าเติมตา
ๆโอ้ คุณยายลูกหลาอยู่ไสเนาะคุณยายไข่หวานอยู่ไสเนาะจังหวัดใดเนาะ
อยู่กาดมาเนอะ
ฮะ
อยู่กาดมาเนอะ
อยู่นครพนม
ยายตัว
โอ้ ยายตวดอยู่นครพนมบ่ซั่น โอ้ ไข่หวานเกิดอยู่นครพนม <laughs>
มันเยี่ยม อันนี้แบบว่า
ไข่หวานเห็ดหยัง
ว่าค่ะว่าเนี่ย
ไข่หวานเห็ดหยัง
ลูกหลานอิหยังเนาะ
ตั้งคืออะไร
ล้างถ้วยคือล้างเป็นลูก
ตั้งเป็นไงแล้ว
ล้างถ้วยให้แม่จ๋า
บ่ ใหญ่แล้ว
เอาสั้นไล่ถูออก
โอ้
อีกแล้วบ่
เออล่างมันต้องงมไว้เด้อ แจนเปียกเจ้าของที่จะมาห้องเจ้าของ มันสิเปียก โอ้ย
มันเปียก
<laughs> ยิงกันสูงไอ้ที่ล่ะ
ล่างก็เอาไปงมไว้เด้อ แล้วละบ่ ไปข้างของเด้อเปียก แล้วละบ่
อีหลาคือล้างเป็นปะ หึ
สร้างเป็นเตือกับโรงเรียนมันจิก
ล้างให้มันสะอาดเด้อ
โอ้ ครับล้างเป็นตัวเขาโรงเรียนจิก อยู่โรงเรียนในล้างเองอยู่บ่
ให้ล้างเอง
โอ้เพิ่นหัดให้ล้างแม่นบ่
กินแล้วก็ล้างไผล้างมัน
โอ้
กะเตากะเข้าแถว
เข้าแถว อืม
อย่าให้มันเปียกเจ้าของเด้อล้างเอาไปงมไว้
โอ้เก่งเว้ยเก่งเว้ย ไข่หวานนี่เก่งเว้ย ลุงโต่งที่ส่งหยังก็มาให้
อยากเอาอีกเว้ยมันบ่มี
พอแล้วพอว่าพอแล้ว
แต่ว่ามันบ่มี
มีอยู่
มันก็บ่มี
มันบ่มีหยัง
นั่นล่ะก็ซ้ำนั่นล่ะ
ถ้ามันก็พอแล้วลูกล้างงมไว้บาดไว้ล้างงมไว้เฮ็ดแล้วก็เศร้าบาดเฮ็ดแล้วก็เศร้า
ครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ครับ ผมก็ สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับ เด้อ นี่ครับ สอน <laughs> หลานให้หลานผ้าให้หลานหัดเฮ็ด ปิ้งหมูครับปิ้งหมูหัดเฮ็ดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงทิศด้วยนะครับเด้อ ครับครับ อ่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามครับ